สวัสดีค่ะ วันนี้เค้กจะมารีวิวสกุชชี่ที่มีแท็กนะคะ ที่มีแท็กก็จะมารีวิวให้หมดเลยเอาที่ไม่มีแท็กนะคะ เค้กนะคะก็จะไม่รีวิวให้เพื่อนๆดูเลย อันแรกนะคะก็จะเป็น บันเกรฮามะนะคะนี่ นี่นะคะบาท ใช่ไหมน่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยวต้องมีการรับคำท้าต่อด้วยนะคะ แท็กทำเองนะอย่าไปไปบอกใครนะ อันนี้นะคะ อันที่สองนะคะก็จะ คุกกี้นะคะ นี่น่ารักมาก ไปดูชิ้นที่สามกันเลย เนื้อน่าจะแก่มาก เดี๋ยวให้ดูว่าเนื้อแก่แก่ไหม นี่นะคะ ที่ห้า ชิ้นที่สี่นะคะ นี่นะคะ ไม่สโลว์นะคะ แท็กก็สวยอยู่นะ ชิ้นที่ห้านะคะ ก็จะเป็น แอปเปิลนะเออไม่ใช่แอปเปิลสิ เป็นสตรอเบอรี่นะคะ แท็กมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ อย่าลืมกดไลค์กดไม่ใช่อย่างนี้สิ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe ให้เค้กด้วยนะคะ ให้ keg Channel ด้วยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเค้กจะท้าต่อไปช่อง พี่ปูนนะคะ แล้วถ้าพี่ปูนไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะคะ เค้กก็จะท้า เค้กก็จะมา บอกอีก ค่ะว่าเค้กจะทำอะไรต่อนะคะ หรือว่าเค้กจะรับคำท้าอะไรต่อนะคะ เดี๋ยวเค้กจะบอกเองนะคะ ถ้าพี่ปูนไม่รับคำท้านะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้เค้กด้วยนะคะ นี่ อย่าลืมนะ อย่าลืม เราท้าใครไป คอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะ ถ้าเรา ถ้าใครทายถูกนะคะ เรานะคะ ก็ไม่มีของไว้ให้นะคะ แต่แค่เป็นเพื่อนสนิท เดี๋ยวเราจะให้ E D I I D ไอ ดี ไลน์ไปของพ่อแล้วนะคะ เราเล่นในเครื่องนี้นะ บ๊ายบาย อ้อ อ้อ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เม้นด้านใต้ด้วยนะคะ ใครเม้นถูกนะคะว่าเค้กชอบอันไหน เค้กจะให้ ไอ ดี ไลน์ไปเป็นพิเศษเลยนะคะ บ๊ายบาย